เพราะว่าเปิดเรื่องมาคุณผู้ชมคะอยากจะให้ติดตาม คุณพระพี่เป๊กกี้
ทำไมต้องเรียกหาคุณพระเลยฮะ
โอ้ตายแล้วเพราะว่าพระเอกนางเอกเขาเจอกันเนี่ยเขาก็อืมอ๋ออืมอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นฉากที่เขาเจอกันเริ่มต้นตอนแรกคุณผู้ชม ต้องไปดูนะ คือเหตุการณ์คือว่าน้องโหนเนี่ยจะเปิดร้านขายหมูปิ้งจู่ๆนางเอกลื่นเพราะเหยียบเปลือกกล้วยแถวๆร้านเออก็เลยมีจังหวะที่เขาล้มเข้าหากันพรหมลิขิตหรือเปล่าแบบนี้เอาแต่ที่แน่ๆคนหนึ่งนี่โกรธมาก ส่วนอีกคนปลื้มมากแล้วก็ปวดหาตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
เปิดมาก็ฟินแล้วนะครับ นางเอกลื่นกล้วยครับ ลื่นกล้วยเลยโดนหอมแก้มไปนะครับ
บูตั้งแต่ฉากแรกเลยนะคะ คิดว่าจะแบบเออฉากแรกจะกรุบกริบกรุบกริบค่อยๆมาแบบเบาๆก่อนโหแต่เปิดมาปุ๊บลื่นกล้วยเลย ลื่นกล้วยไม่พอ เหมือนไปแบบลวนลามพระเอกด้วยนะ หอมแก้มกันนิดหน่อยเนาะ
ทุกคนก็ตั้งใจตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ก็ติดตามชมได้รักล้นแผงนะครับ
แม่ลื่นกล้วยว่าเด่นแล้วชุดพ่อนางเอกเด่นเหลือเกินคุณป๋าหนุ่มสันติสุข
เออก็ว่าอย่างนั้นนะเอาเรื่องนี้นะสีสัน colorful นะรวมถึงความสนุกสนานนะคะรักล้นแผงนะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าเจอกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ